เป้ สวัสดี
สวัสดีครับน้องเจครับวันนี้เราจะมากินเยลลี่ลูกตา ของจริงกับเยลลี่ลูกตาของปลอ
อืม อืมทำไมเยอะจังอ่ะ
ม
มีอะไรบ้างไหนดูโชว์ดิ
เยลลี่ลูกตา
นี่ลูกตา
ของจริง
อันนั้นคือของอะไร
จริง
ของจริงอ่ะ อันนี้คือ
ของปลอม
ของปลอมไหนลูกตาเป็นไง เท่ากันไหมไหนลองโชว์ลูกตาดิ เฮ้ย ของจริงลูกตาใหญ่กว่า ของปลอมลูกตาเล็กอ่ะ ใช่ไหมอ่ะลองให้ดูสิ นี่ แล้วดูข้างหลัง เป็นอย่างนี้
อันนี้จะเป็นโทรี่อันไหนของ
อ๋อน่ะ อ่าลองเข้าไปดูสิ
อันไหนของจริงจะชื่อว่าโทรี่
โอเค
ไม่ใช่เทอรี่นะ
อืม โอเคแล้วมีอะไรอีก
ผม เขียนจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ออก
อันนี้อะไร ลูกโลก
ลูกโลก
อืม อันนี้ของปลอมนะ เราซื้อมาจาก
ของจริง
ฮะ
ของจริงนี่ไง
อ๋อเหรอ
โทรี่โทรี่
อ่า อ่ามา
อันนี้ของปลอม
อันนี้ลูกเป็ด เดี๋ยวเราจะมาดูว่า
ไม่มีชื่อว่าโทรี่
รสชาติเป็นยังไงนะว้าว
อ้อ
อ่ะ กินอันไหนก่อน กินอันไหนก่อน กินไหนก่อน ของจริงก่อน อ่ะ โอเค อ่ะ น้องเจแกะของจริงนะครับ เออ
ยากเหมือนกันเลย ทำไมมันแกะยากเหมือนกันแกะง่าย
แกะยากเหรอเดี๋ยวลองแกะดูนะ แกะอย่างนี้นะจ๊ะ
แกะยากไหม
ดึง มันยากมาก
เช้านี้ผมอยู่กับยาย่าคอกาแฟสด
โอ้ my god ข้างใน
เขารู้ใจย่า
เป็นยังไงดูนะ
ถึงได้เลือกกาแฟสดในซองอย่าเลือกกาแฟ
ว้าว มันไม่มีรอย
ว้าว ไหนลองโชว์ให้เพื่อนดูสิ
กาแฟแท้ๆ
อันนี้ข้างในมันไม่เป็นสี อ่ะไหนไหนแม่โชว์ให้เพื่อนดูนะ
จากเมล็ดกาแฟคั่วบดละเอียดสองสายพันธุ์
ข้างในมันไม่ได้เป็นสีอะไรนะจ๊ะ
เนี่ย
นี่มันเป็นอย่างนี้ อ่ะไหนลอง
หอมครบจบที่ซองนี้
โอ้ มันทำอย่างนี้บ้าดิดูนะ
เออเขาเนี่ย
ไหนไหนลูกกระตาอ่ะ
ซองโปรดของทุกคน
เป็นอย่างนี้
มา เขาเนี่ย ว่าเงียบเงียบ
ส่วนอันนี้คือไอ้นี่
เปลือกของมัน
เปลือกของมันเป็นอย่างนี้
ที่มีลาฟรุต้า
ตามหาของจริงมานานแล้ว
อ๋อ ของจริงเราซื้อใน
อืม
ช็อปที่โรบินสันนะคะ ชิ้นนี้เท่าไหร่นะ
หรือ
เท่าไหร่ แปดสิบบาท
โคตรแพงแค่เดียวเองอ่ะ
แพงมาก แต่เราแค่ซื้อมาชิมดูว่าของจริงกับของปลอมอะ รสชาติมันเหมือนกันหรือเปล่า อ่ะให้น้องเจฟชิมของจริงดูเลย
แม่ แม่หนูเมย์จะบอก ซื้อที่เซเว่นก็ได้นะ
อ่ะอ่ะอ่ะชิมของของจริงดูดิว่าเป็นรสชาติเป็นไง
Oh my gosh
กัดเข้าไปครั้งแรกยังไม่เจอไส้นะจ๊ะ
เออ
อันนี้คือแบบมีไส้ แปดสิบบาท รสชาติเป็นไง
หรือสั่งผ่านแอปก็ได้นะ
อืมอืม
อร่อย อ่ะดูไส้ไส้ ว้าวเยอะเยอะโอ้โหเร็ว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 
ยำ
อืม เป็นไง เป็นไง อ่ะ กินดู อ่ะ ใส่ปาก ใส่ปาก อ้าว ใส่ปาก อื ม
ว้าว
อืม อืม เป็นไง รสชาติ
เปรี้ยว
เปรี้ยว แล้วอร่อยไหม
อืม
อ้าว เคี้ยวเลย อ้าว อืม คำใหญ่ คำโต อืม เคี้ยวดิ เคี้ยว เคี้ยว เคี้ยวเลยครับ
อืม
หมดไปแล้วกับของจริง มีแค่อันเดียวด้วย เพราะว่ามันแพงมาก ต่อไปเรามาลองชิมของปลอมดู ลองดูนะ อ่า ให้เลือกเลย อันไหน อ๋อ ลูกกระตาสีแดง มันมีสีแดง โอ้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  สีเขียว
หนูสีแดงแต่ถ้าจะกินแต่ถ้าจะกินนะเราลองแกะดู
อ่ะลองดู
มันจะเป็นแค่ลายไอ้นี่เฉยๆลายลูกตา
อ่ะลองดูอ่ะเดี๋ยว อ่ะนะ เดี๋ยวแกะ เดี๋ยวแกะ
แค่นั้นมันก็จะเป็นสีขาวเหมือนเดิม
เดี๋ยวแกะให้ชิมดู
โคตรแกะยากอ่ะ
แกะยากเหมือนกันเลย อ่ะ ว้าว
แต่หนูมีวิธีแกะที่ง่ายๆแต่ไม่ค่อยเป็นรูเท่าไหร่
อ่ะดูนะอ่ะอ่ะดูโชว์ อ้าว มันเป็น เดี๋ยวนะ อ่ะแม่จะดูอ่ะ
มันมันเป็นแค่ลาย
มันเป็นสีขาวหมดเลย สีขาวหมดเลย ไม่มี ส่วนลูกตามันอยู่ตรงนี้ อยู่ที่เปลือก
อืม
มันเป็นขาวล้วน แต่ว่าข้างในมีไส้นะจ๊ะ ข้างในอ่ะเป็นไส้อะไร อ่ะลองชิมดู รสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยอยู่แล้ว ของจริงอร่อย ของปลอมก็อร่อย อันนี้ของปลอมนะ อ่าเคี้ยวดู รสชาติแป้งอร่อยเหมือนกันไหม
ไม่
ไม่เหมือน
เฮ้ยมันได้มีไส้แล้ว
ไส้เอาไส้ มีไส้อยู่นิดนึงนะของปลอม เอากัดอีกที กัดสามทีไม่เจอไส้ เอาโห เห็นไหม มีไส้อยู่ หาไส้เจอเลย มีไส้อยู่นิดนึง อ่ะ อร่อยไหม
อืม
หมดจ้า อืม ของปลอมก็คือ พอแกะออกมาเป็นสีขาวทั้งหมด
เปรี้ยว
ไม่มีลูกตา เป็นสีสีใช่ไหม
เจ้าของกินเปรี้ยวจริงอ่ะ
อ๋อ ของจริงมันเปรี้ยวใช่ไหม
เหมือนเลมอนเลย
ต่อไปลองอันนี้ไหม
อือฮึ
เยลลี่ลูก
ไอ้นี่มันเคยแล้วก็
เป็ด เดี๋ยวเป็ด อันนี้จะให้แม่ชิมหรือเจ๊ชิม
แม่
อืม ลองนะดูเป็ดนะ
อืม อืมอ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวแม่ชิมเป็ด เจ๊ชิมลูกโลกแล้วกันนะชิม
อือฮึ
กันสองคน อันนี้คือมันใส่สีเยอะไปน้องๆห้ามทานเยอะนะจ๊ะ
แม่แกะให้หน่อย
เพราะว่าถ้าทาน เยลลี่เยอะทำให้ปวดท้อง
เยอะ ปวดท้องอ่ะ
แฟนผมหนีไปกับเจ้าเลเวลสูง
กินแค่อันเดียวก็พอ
แม่แกะนี้ให้หนูด้วย
ทำไมโชคร้ายแบบนี้
ของปลอมทำไมมันเป็นแบบ
มีเพียงการตกปลาแบบ auto ที่จะทำให้ผมรู้สึกดีขึ้น
มันใส่ไม่
โอ้
เต็มอ่ะ
ตั้ง auto แค่วันเดียวได้ปลาตั้งเยอะ
เย็นที่ลูกแฝดดูเบี้ยวเลย
และยังได้วัสดุหายากอีก
นิ่มๆเนาะ
เบี้ยวเลย
เพียบ นี่ขายได้ตังค์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ของนี้มันของปลอมเป็นนิ่มๆ
ใช่
รีบซื้ออุปกรณ์เทพๆก่อนเพิ่มพลังต่อสู้
ของ ปลอมมันจะแข็งเมียนหนึ่งแข็ง
จะกลายเป็นที่หนึ่ง
แล้วก็ไส้
เมียนหนึ่งนุ่ม
ของเซิร์ฟ
น้อยของปลอมไส้น้อยมาก
ผ่าน dungeon แบบชิวๆ
แต่อันนี้อาจจะเป็นของจริงก็ได้นะ
อ้ายแกะยากมากบอกเลยค่ะ
มันมีไส้เยอะมาก
อะ
มาขุดแร่อัปเกรด
อันนี้ไส้เยอะมาก
อันนี้แค่ชิมนิดเดียวพอเพราะอะไรเพราะเขาใส่สีเยอะมากเลย
สบายๆ ไม่ฟาร์มและไม่เติม จะเป็น gen ใหม่
เด็กกินเยอะไม่ดีนะ ปวดท้อง อ่ะ ชิมนิดเดียวพอ
มันก็ไม่เจอ
อ่ะ กัดคำใหญ่เลยนะ เจอไหม อืม
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่ง
เจอเจอ
หนูกินแต่
ฟรีไม่มีขั้นต่ำพร้อมพบกับสินค้ามากมายที่นำมาลดราคาสูงสุดถึง
แต่เห็นไหมมันไส้เยอะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาทิ เสื้อผ้าแฟชั่นผู้ชาย
อื
กระเป๋ารองเท้าและ
ม
ตอนนี้ยังไม่เจอ
เครื่องประดับ อัปเดตสินค้าใหม่ทุกวัน โหลดแอปแล้วช็อปเลยที่ Shopee เท่านั้น
อันนี้คือรูปเป็ด ข้างนอกเป็นรูปเป็ด แต่ข้างในไม่ ไม่มีรูป มีแค่สีแต่ สีมันเข้มไปเนาะ กินสีเยอะไม่ดีนะคะลูกน้อง เพราะว่าอะไร
เฮ้ยเจอ
มันทำให้ปวดท้องอะแค่ชิมก็พอแล้วเนาะ
เจอแล้ว
โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่า น้องเจสจะมา รีวิวอะไร โอเคไหมอ่าโอเค อย่าลืม
กดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดหัวใจให้ด้วยนะคะ
ติดตามเจสเยอะๆนะครับ แล้วน้องเจสจะมารีวิวขนมอร่อยๆให้เพื่อนๆฟังกันดีไหม เอ้ย ไม่ใช่ ให้เพื่อนๆดูกันว่าอันไหนอร่อย น้องเจส confirm หรือเปล่า บ๊ายบาย